ไม่ต้นน้อย
บ่อันนี้มะขามแปรจ้ะ
ต่อยซื้อมาจากโคราชนั่นนั่น
อ๋อใส่พาชมสวนดู มะขามแปรบ่
นั่นนี่ที่จะกินหน่อย
อ๋อมะขามแปรหวานจ้ะ เก็บนะ อ๋อ จักบาทนี่ต้นหนึ่ง
ต้นปลาต่อยซื้อมาจากโคราชบ่รู้ว่า
อ๋อ ขามแปรหวาน โอ้สองต้นเลยนะ เก็บเลย เออ อันนี้ผู้ใดมาปลูกอันนี้ไว้นี่
พ่อ
อ๋อหมากนี่ยังเนาะ หมากบวบจ้ะ นี่น้องซานะครับ
พามาเบิ่งสวนผสมผสานของป้าต่อนะครับ
มีป้าหมากพริก เดี๋ยว ไปเบิ่งน้ำกันครับ มีปลูกหอม ปลูกหมากพริกนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งน้ำกันต่อครับ โอ้ หมากพริกขี้หนูครับ งามหลาย ของป่า ของผมเอ็มนะครับ มันปลูกป้าหมากพริกพามาเบิ่ง พี่น้องได้ มีไอเดีย เอาไปเฮ็ดของเจ้าของนะครับแต่ว่าของ ป่าเรานี่งามครับครับ หลายครับ ครับ โอ้ สวรรค์ของเพิ่นแฮะ ระบบน้ำก็ดี ดีคักขนาดครับนี่ เดี๋ยวผม พาไปเบิ่งระบบน้ำนำนะครับเดี๋ยวพาชมสวนของ ป่าแล้วก่อน ป่าพริก โอ้งามแฮะ พริกหน่อย ระบบน้ำก็ ใส่ท่อ2 นิ้ว เป็นเม่นนะครับ แล้วก็แตกออกก็คือว่าเป็นนิ้วหนึ่ง แล้วก็มีบอลว่าว บล็อกทุกสายไปนะครับแล้วมีสายยางที่พี่อี วิ่งแล่นไปตามร่องนะครับ นี่สายดำสายดำก็สิ เดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับสายดำจะวิ่ง ไปตามคู่ของหมากพริกนะครับ โอ้ขาแก่นี่ได้ หลายเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เจ้าของ เพิ่นเนี่ยป้าเราบ่สะดวกนะครับก็เลย ขออนุญาตเรามาถ่ายก่อนนะครับ มื้อหนึ่งเป็นตาได้หลายกิโลอยู่นะครับนี่ โอ้ปลาพริก งามแฮง แล้วก็มี ฟักทองหมูอื้อนะครับ หมูอื้อพร้อม หมูอื้อหมองนี้ ฝั่งทางนี้จะเป็นหอม มันจะเป็นแปลงหอมแปลง ผักอีหยังเนาะ อันนี้กำลังเตรียมดินไว้นะครับ ผักขึ้นฉายก็มีครับ อันนี้เป็นขึ้นฉาย เดี๋ยว พาไปเบิ่งระบบน้ำครับผม ระบบน้ำจะใช้ ท่อ2 นิ้ว วิ่งไป หาปั๊ม สูบขึ้นมานะครับ โอ้ นี่ครับ เป็นหนองสา น้ำนี่เป็นน้ำฝนนะครับมันก็เลยงาม หดอีหยังก็งามแหละครับน้ำบึงน้ำหนองสาน้ำจืด โอ้ปลาหมึกพริก คัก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  สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมอย่าลืม ฝากพ่อแม่พี่น้อง กด Subscribe กดไลค์ให้นะครับเป็นกำลังใจในการ ถ่ายคลิป แล้วก็เกี่ยวกับ เชิงเกษตร เพื่อจะมีกำลังใจในการ ถ่าย ทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ